ไพ่ตายที่พรรคเพื่อไทยเพิ่งประกาศออกมาก่อนโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง 2569
ซึ่งเป็นนโยบายที่มีต้นแบบมาจากนโยบายที่เรียกว่า Uniform Invoice Lottery ของประเทศไต้หวัน
คือนโยบายแจกเงินล้านทุกวัน วันละ 9 คน ที่กลายเป็นเรื่องกล่าวขานไปทั่วเพียงชั่วค่ำคืน
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะแจกเงินล้านทุกวันเลย ฟังดูเหมือนฝันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่านี่คือแนวคิดนโยบายที่เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วก็มีการอ้างว่ามันอาจจะมาปฏิวัติระบบภาษีของไทยได้เลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าไอเดียนี้มันจะ work จริงหรือเปล่า คำถามแรกเลยก็คือ เอ๊ะ การแจกเงินเนี่ยนะ จะมาช่วยให้รัฐเก็บภาษีได้มากขึ้น ฟังแล้วมันก็ดูย้อนแย้งกันแปลกๆ ใช่ไหมครับ แต่นโยบายนี้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยนะครับ คือต้องการจะดึงเอาเศรษฐกิจนอกระบบ ซึ่งมันมหาศาลมากในบ้านเราเนี่ย ให้เข้ามาอยู่ในระบบภาษีอย่างเป็นทางการให้ได้ ซึ่งแน่นอนถ้าทำได้ก็หมายถึงงบประมาณที่มากขึ้นสำหรับบริการสาธารณะของพวกเราทุกคนนั่นเองครับ โอเคครับ มาดูกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลย คือมันไม่ใช่การให้เงินฟรีๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์ เพื่อจูงใจให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมครั้งใหญ่เลยทีเดียว แล้วคำถามคือ กลไกของมันทำงานยังไงกันแน่ จุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองนี่แหละครับ นโยบายนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นหวยนะ แต่บอกว่ามันคือระบบรางวัลที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนผู้ซื้อทุกคน ให้กลายเป็นเหมือนผู้ตรวจสอบภาษีภาคประชาชนไปโดยไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ คือในมุมของฝั่งที่สนับสนุนเนี่ย เขามองว่านี่คือการลงทุนที่ต้นทุนต่ำแต่ได้ผลกระทบสูงเลยนะ เพราะว่าเงินรางวัลเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แล้วก็ใช้งบประมาณน้อยกว่าการต้องไปจ้างเจ้าหน้าที่มาไล่เก็บภาษีรายย่อย ซึ่งมันเยอะมาก แต่แน่นอนครับไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ซึ่งก็นำมาสู่เสียงวิจารณ์ที่สำคัญมากเลยครับว่า โอกาสถูกรางวัลที่มันน้อยขนาดนั้นเนี่ยนะ มันจะเป็นแรงจูงใจที่มากพอให้คนทั่วไป ยอมไปขอใบกำกับภาษีทุกครั้งจริง ๆ หรอ คือความฝันเงินล้านเนี่ย มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมคนทั้ง 66 ล้านคนได้จริง ๆ หรือ เอาละครับ จริง ๆ แล้วไอเดียนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เอี่ยมซะทีเดียวนะครับ เราลองไปดูกันดีกว่าว่า มันต่อยอดมาจากโครงการที่เคยประสบความสำเร็จแบบโอ้โห น่าทึ่งมากในไต้หวันได้ยังไง ความสำเร็จของไต้หวันเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่าคอนเซปต์หลักๆ แบบนี้มันได้ผลจริง แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือ บริบทของเขากับเรามันต่างกันมากเลยครับ พอเอามาเทียบกันแบบนี้ก็จะเห็นความแตกต่างที่สำคัญเลยครับ ตั้งแต่วัตถุประสงค์ ขนาดของรางวัล ไปจนถึงความถี่ในการแจก ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันส่งผลต่อจิตวิทยาของผู้เข้าร่วมโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าหลักการมันจะฟังดูดีมากเลยนะ แต่ความสำเร็จในบริบทของไทยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะเอาชนะความแตกต่างที่สำคัญเหล่านี้ให้ได้ ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็จิตวิทยาของรางวัลด้วย เอาละครับ เราลองพักเรื่องทฤษฎีกันไว้ก่อน แล้วมาดูตัวเลขกันแบบจะๆเลยดีกว่า ว่านโยบายนี้มันต้องทำเงินเข้ารัฐได้เท่าไหร่กันแน่ ถึงจะเรียกว่าคุ้มค่ากับที่ลงทุนไป อย่างแรกเลยต้นทุนครับ รัฐบาลจะต้องเตรียมเงินรางวัลไว้แจกเนี่ยเกือบเกือบ 3,300 ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ และเพื่อให้คุ้มทุนจากภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า 7%เนี่ยนะ โครงการนี้ต้องดึงยอดขายที่เคยอยู่นอกระบบภาษี ดึงออกมาให้ได้ประมาณ 47,000 ล้านบาทครับ 47,000 ล้าน ฟังดูเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันใหญ่แค่ไหนกันแน่ ถ้าเราลองเอาไปเทียบกับขนาดของเศรษฐกิจทั้งประเทศ และตรงนี้ล่ะครับ คือตัวเลขที่อาจจะทำให้หลายคนต้องอึ้งไปเลย คือเศรษฐกิจนอกระบบของไทยเนี่ย เขาประเมินกันว่ามันใหญ่มากนะครับ ระดับ 7-9 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ทีนี้เป้าหมาย 47,000 ล้านที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันคิดเป็นแค่ 0.6%ของทั้งหมดเท่านั้นเองครับ นิดเดียวเอง โอเค ในเมื่อตัวเลขบนกระดาษ มันดูเหมือนจะไปได้สวยเลยนะ เรามาดูบทวิเคราะห์สุดท้ายกันดีกว่าครับ ว่าถ้ามองในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะสมดุลกันยังไง ถ้าให้คะแนนกันนะครับ นโยบายนี้จะได้คะแนนดีมากในด้านตรรกะทางการเงิน แล้วก็ความเสี่ยงด้านงบประมาณ คือมันต่ำมาก แต่ประสิทธิผลทางจิตวิทยานี่สิ ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ ๆ อยู่เลยครับ
แล้วเราก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงที่สำคัญพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนักวิจารณ์ก็ชี้ให้เห็นอย่างถูกต้องเลย คือถ้าจัดการไม่ดีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลเวอร์ชันพิเศษ แล้วก็เป็นโอกาสที่สูญเปล่าในการขยายฐานภาษีเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมไปเลย
เพราะฉะนั้นนะคะประเด็นสำคัญก็คือนโยบายนี้มันถูกออกแบบมาให้เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำแต่มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงมาก ในการขยายโครงสร้างพื้นฐานทางภาษีของประเทศครับ ซึ่งก็นำเรามาสู่แนวคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมากครับ เป็นไอเดียที่ท้าทายโครงสร้างของรางวัลนี้โดยตรงเลย
ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ระหว่างความฝันที่จะได้1 ล้านของคนแค่ไม่กี่คน กับการสร้างความหวังเล็กๆ แต่จับต้องได้ให้คนจำนวนมากในทุกๆวัน แบบไหนคือแรงจูงใจที่แท้จริงที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทั้งประเทศได้ บางทีคำตอบของคำถามนี้ อาจจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของนโยบายทั้งหมดเลยก็ได้ครับ